กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68วันที่19มีนาครั้งที่75ตอนที่3บทที่9พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมุนานังพุทโธภควาติบทที่10ธรรมานุสติสวากขาโตวตาธัมโมสันติโกอากาลิโกเอปัสสิโกวะนิโกสัทธังเอวิโกวิญญูหิติ บทที่11สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะยังจัตตาริปุริสยุคาริ อัตถะภะคะวโตสาวกสังโฆอายุโยภายุภาคิโยอัญชลีนะโยอนุตตรังปุญญกัตตังโลกา บทที่12สักขตวา สักขตวาพุทธรานังโอสนังอุตมังวรังอิทังเทวนังสุทัตตะ นาตตตวาสเพภุคาเวเหตุเตสักขตวาธรรมรัตนังโอสนังอุตมังวรังปาจิราอุปสัมพันตังธัมมเตชนะโสทินาสักขตวาสเพพยะอุปเมนตุเตสักขตวาธรรมรัตนังโอสนังอุตมังวรังอายุนายังปายุยังทัตเตนะโสทินาสักขตวาสเพโลคาอุปสัมเมนตุเต บทที่13คาถาชินบัญชรชยาธนากตาพุทธาเทวาสังฆาสุสุรังโสเตวิสุมาสวานาคโลพุทธาสาวดีจิตาสเพปิติมหังวัตเกเนมุติลาลิเตติมหังพุทโธนโมโยสังโฆปฏิโตมหังสมัยสโรชยาเมนุโรสารีปุโตทัสเนโกนัญโยปฏิกมิสมิงสัทธานุโรเกตุติเกสเนมหังอาสุอนันตาอาหรุปัตโปจมานาโมพุทธา อาภาสงวัตโม วามโสตเกเกสโตปฏิมะกัสมิงโยภมะกะโรปุริสโนตุมิโนโพธิโตมุนิโกโลกุมาโลเถโรมเหสีจิตาวัตโกโสมหังวัฒเนนิตังสเกกิสุธากโรปัญโย มโนอังคุโรจะ ปาลินันทาสิวลีเทราปะเอวิจิเมชตาละลาเตติละกะมะมะเตสาสิติมหาเทราวิจตาชินวัตกาเอติติเนยุนโตยุโนรสาสลันตาสีเลเตชนะอังคมะเยสุนันติตาตระนังวุโตสิติกนังเมตตาตุตัง ทชะคังปัญจโตอาสีวเมอังคุ นิมาละคังอัมคัตถโมละปาริต ตะ อาตานาทิยังสุตตกังอากาเสชะนังอาติเสสาปการะดิตาชินานาวะระสังยุตตา สัตตปะ กาละลังกตาวาตาปิตาทิสัจตาภาหิรันชันตุปัทวา อาเสสาวิรยังยันตุอนันตชินะเตชะสาสวโตเมสกิจเจนะตถาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชหีวอันตเรมิหิตเลตถาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสหาเอเจวันโตสุโตสุนิอานุภาเวตุปตุปตมานุภาเวสังโฆสังฆานุภาเวสังโยสันธมาสุติโยสังฆมิชินนุติ 14 บทสวดมหา หงหากา พาหุงสหัสมิทานันตังทีเลนังสุวินันตังกานานิตังนิมาจิมหาวินโดตันเตสาวุตามังคลานิมานาติเรกุเตทางโกลัมปนะละ วะกะมะคะทัตตะ ยังทางกันสันติสุนันทาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสาวัตุเตยมังคลานินาลากิลังพชวลังอติปัญจพุตัง อาวะกิจังวะนิวังสุรันทานังเมตัง ปุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสาวัตุเตยมังคลานิอุกิกตะอามิคถาทุรังรัง อาวัติโยชนะปะทังคุลิมาละวันทังอิทิพิสังฆตมโนชิติวามุนินโทตันเตยสาวัตุเตยมังคลานิกัตวา กัตถะมุทลังอิวะคัพพินียาติจายะธรรมะนังชนะกามันเตสันเตเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาวัตุเตยมังคลานิ สัจจวิหายมติจะกะทัตเตตุทวาพิโลปิตามะนัง อติอันถภูตังบัญญาปฏิวิวามุนินโทตันเตสาวัตุเตยมังคลานินันโทปนันทวิชิกุมะตัง ปุตเตนะเทระพุชะเกนะธรรมาปยันโตอิทูปทาทุนายันโตตันเตสาวัตเตมังคลานิทุกหาติพุชะเกนะสุทันตะทันตะพลังวิสุติจุติมิติภกาภิธานังอาณา ทิชาหิตวามุนินโทตันเตสาวัตเตมังคลานิเอตาปิพุทธ ยมังคะอัฏฐคถายโย อัฏฐ มานิติเตยตุยังคาถาโยวัจโนทิกะเนตระเตมตันติอิตวานเกวิธิธานิจุปันทวานิโอขังสุขังอธิขเมยานโนสปัญโยมหานาธิโกนาโถอิตายังสภานินางปเรนตเวปรามิสภาวันโตสัมโพ มุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะโสนุมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังทันจิรัตโนเอตังยวังวิชโยโหติชยันสุชยังมังคะเลอราวิวันนันเตสีเสปทาวิโปกเรยเพสเกสัพพพุทธานังอวคปโตปะทาโม ทติสุนังคันสุมังคลังสุปาสันตุสุชนังสุนันโนสมุตโตจตุยะสัมตสุสักขินายามังกาวากัมมังวยามทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีตีเตปทักขิเนปกินีอัตวาพลันทันเตปทักขิเนภวันตุเตสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนะโหนสีภวันตุเตภวันตุสัพพะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโหนสีภวันตุเตภวันตุสัพพะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโหนสีภวันตุเต 15ปฏิทังคถา ยาเตตตาสันติวิหารเต Thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Sampannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatā uyyojana tathā paccutā anattā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. สุดที่ 17 สุมงคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena hontu sumaṅgalaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอเจ้าเจริญทั้งโลกทั้งธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดมาอนุโมทนาสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่อล่วงแล้วโปรดอวยพรแก่ข้าพเจ้า ให้เป็นมงคลยศสีสีเหรียญแม่ครู 68 จังหวัดเป็นมงคลทั้งหมดขึ้น โดยเป็นพระแห่งพระฤทธิ์ จงสำเร็จสิ่งทุกประการเถิด สาธุ